สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถสาย sport touring เข้าใหม่ของที่ร้านเรานะครับ คันนี้เป็น Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้วิ่งมาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ ตัวรถสวยนะครับ สภาพดีดูแลรักษามาอย่างดีเลย คันนี้มีคู่มือ book service กุญแจสำรองมาครบแล้วนะครับ คันนี้เป็น Ninja แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เป็นตัว Ohlins Edition นะครับ จะได้ชุดโช้ค Ohlins มาแล้ว มีท่อนะครับ ท่อคู่ Tsukiji Racing นะครับ ตัวรถสวยนะครับ มีครอบท้ายมาให้แล้วครบๆเลยจากศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ohlins Sub Tank มาจากโรงงานนะครับ เป็นตัวพิเศษนะ สีเขียวดำนะครับ สภาพสวยๆเลย ล้อสีทองนะครับ จะได้เป็นปั๊มเบรก Brembo มาอยู่แล้วนะครับ ได้ชิวหน้านะครับ เอ็ม อาร์ เอ คันนี้ชิวหน้ากับท่อมีของเดิมมาให้นะครับ ใครสนใจลองเข้ามาชมกันได้เลยในซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะครับ ร้าน เค พี Pro Superbike มีรถสวยๆแบบนี้ให้เลือกชมหลายคันเลย สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ มีมาครบ คันนี้มีการลอยถังน้ำมันมาให้แล้วนะครับ สภาพเบาะดีๆเลย ไม่มีขาดนะครับ ไม่มียุ่ย ท่อคู่นะครับ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อคู่ Tsukiji กันดูนะครับเสียงแน่นๆนะครับ เพราะๆสไตล์สี่สูบบล็อกใหญ่เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้หรือว่ารถสวยๆของที่ร้านเรานะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ ของทางร้านเรานะครับ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ